พับรถแข่งแต่งซิ่ง อี พี สาม สวัสดีครับน้องๆ ก็มาพบกับพี่ไนท์อีกตามเคยนะครับ วันนี้นะครับพี่ไนท์จะมาสอนวิธีการพับรถแข่งแต่งซิ่งนะครับ ซึ่ง พี่ได้ทำคลิปออกไปสองคลิปนะครับ คลิปแรกจะเป็น แบบธรรมดานะครับ เป็น อ่า ฟอร์มูล่าวันนะครับ แบบธรรมดา แล้วก็คลิปที่สองเป็น คลิปที่ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ก็เอามาดัดแปลงตามเคยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์ก็มีกระดาษ เอ สี่ แล้วก็กระดาษ ที่ใช้ตกแต่งนะครับ แล้วก็ มีกรรไกรคัตเตอร์ แล้วก็กาวนะครับ ซึ่งเราจะเตรียม กระดาษก่อนนะครับ เราจะพับครึ่งก่อนนะครับ นี่ก็เป็นกระดาษที่ใช้ตกแต่งนะครับ เราก็ วิธีการตกแต่งก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ใครชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้นนะครับ ของพี่จะตัดกระดาษ แล้วก็เอามาแปะ นะครับ แล้วค่อยแล้วค่อยพับทีหลังนะครับ และกาวที่พี่ใช้นะครับ เป็นกาวแท่งนะครับ ซึ่งเมื่อเรา เมื่อเราทาแล้วเราแปะกระดาษลงไปนะครับ ก็จะสามารถที่จะ มันก็สามารถที่จะแห้งเลยนะครับ แห้งเร็วมากนะครับ คือข้อดีของกาวแท่งนะครับ ถ้าเราใช้กาวอย่างอื่นนะครับ ก็จะรอให้ให้กระดาษแห้งก่อนนะครับ เราถึงจะ รอให้กาวแห้งก่อนนะครับ เราเราถึงจะพับได้นะครับ โอเค พอแปะแล้วนะครับ เราก็ พับเลยนะครับ พี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนนะครับ คงเคยพับรถแข่งมาแล้วบ้างนะครับ ซึ่งก็ เห็นลงใน YouTube กันเยอะมากนะครับ น้องๆพับตามพี่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคของพี่นะครับ พี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงมีเทคนิคเป็นของ เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะฮะ วิธีพับก็เหมือนกับคลิปแรกกับ คลิปที่สองนะครับ คล้ายกันนะครับ แต่ว่าพี่จะตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ดัดแปลงอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจะดัดแปลงในส่วนหัวนะครับ วิธีนี้น้องๆจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับ และพี่ก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ย คงมีไอเดียมากกว่าพี่อีกนะครับ ประสบการณ์การพับรถก็ อาจจะเยอะกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ ไม่ถูกใจน้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม และถ้าเกิดน้องๆคนไหนยังไม่เคยพับนะครับ ก็สามารถที่จะพับตามพี่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนะครับผม เดี๋ยวรอให้ถึงจุดสำคัญก่อนนะครับ เพราะว่าจุดนี้ยังเป็น แบบธรรมดาอยู่นะครับ ซึ่งก็พับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ช่วงแรกๆนะครับผม โอเค ใกล้ถึงจุดสำคัญแล้วนะครับ อ่า จุดนี้นะครับผม เราจะพับหัวตรงนี้ลงมานะครับ เพื่อทำให้เกิดรอยก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นรอยชัดเจนนะครับ แล้วเราก็กางออกนะครับ แล้วจากนั้นเราก็พับตามรอยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ มาพับ ส่วนนี้เข้านะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม และจากนั้นก็พับ ส่วนนี้ขึ้นไปนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ขอจัดระเบียบนิดนึงนะครับ ขอจัดให้เป็นรูปทรงนิดนึง อันนี้ผมอยากให้มันนูนๆขึ้นนะครับ ก็เลยต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะครับ แล้วก็พับแบบนี้เข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็พับส่วนส่วนท้ายนะครับ มาจดตรง ส่วนหัวนะครับ แล้วก็ สอดส่วนนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ตกแต่งท้ายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แต่งท้ายนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับส่วนนี้เข้ามานิดนึง ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็พับส่วนนี้ขึ้นนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับปีกนะครับ ตกแต่งปีกนิดนึงนะครับ พับแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ เราก็พับทั้งสองข้างนะครับ พับกลับอีกทีนึง ก็จะได้แบบนี้นะครับ เริ่มเป็นรูปทรงแล้วนะครับ อ่า ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะพับส่วนนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ มุมส่วนนี้ขึ้นหน่อยนึงนะครับ พอพับส่วนนี้เสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย เอาไปตกแต่งได้เลยนะครับ ตกแต่งเขียนลงเขียนเลขได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Subscribe ด้วย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม